Inazuma Eleven Go Strikers 2013。
โอ้ยมันจะแหลกไปไหนเนี่ยก็เอาละครับตอนนี้คุณอยู่กับ Channel Natapongz T V นะครับแล้วนี่ก็คือเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม ครับซึ่งก็ตามชื่อคลิปนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้จะมาเล่นเกมนี้ไม่ได้มา cast เกมให้ดูนะครับ โอ้ยมันอัดเป็นหน้าจอแล้วมันจะแหลกหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะมาตั้งค่าเอ้ยมาสอนปลดล็อกตัวละคร Password นะครับพวกแบบ ตัวละครลับอ่ะอ่านั่นแหละ
遊びたいモードを選ぼう。
แหลกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอัดทั้งหน้าจอเลยปกติผมไม่ได้อัดทั้งหน้าจอแบบนี้นะผมอัดแค่ตัวเกมนะแต่ไม่เป็นไรครับมา คือก่อนอื่นเนี่ยต้องมาที่เว็บนี้ครับเดี๋ยวผมแจกลิงก์เว็บไว้ให้ตรง description หรือตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับลองไปกดดูได้ description ใต้คลิปนะโอเค ก็เนี่ยครับเว็บ Inazuma Eleven มันจะสอนทุกอย่างได้ครับคือมันจะบอกเลยว่าเออมีท่าอะไรมีอะไรยังไงบ้าง password อะไรไงบ้างนะครับแล้วก็เลื่อนมาเลยครับตรงที่ how to unlock characters ครับก็จะมีพวกนี้ครับพวก password character เนี่ยครับเริ่มตั้งแต่ยามาเนะเอ้ยยามานะอากาเนะเซโตะมิโดริโซราโนะอาโออิอินาบะ ไทยานนะอินาบะเทียนไทยานนะอะไรสักอย่างแล้วก็ มิยาบิโนะเรอิจินะซูรุงิยูอิจิแล้วก็ซานนะครับมีแค่นี้แหละครับสาม หก เจ็ด เจ็ดตัวครับซึ่งก็ให้ให้ในเกมเนี่ยเรามาถึงหน้านี้แล้วถูกไหมครับ เรากดไปที่เอ่อ setting setting นะครับเนี่ยเนี่ย setting โอเค โอเคครับ setting นะครับ จากนั้นครับมันคือ setting นั่นแหละครับให้เรามาที่ตรงนี้ครับคำว่า password นะครับ password นะครับเนี่ย password แล้วก็กดโอเคครับกดเข้าไปเลย สำหรับใครที่ยังไม่เคยดู channel ผมหรือว่าเพิ่งมาครั้งแรกหรือว่าเคยดูแล้วแต่ยังไม่ subscribe ก็ช่วยกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะเพราะว่าแบบ channel ผมก็เปิดมานานพอสมควรแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยมี subscribe เลยช่วยกด subscribe กันด้วยนะครับไป ก็อินาซุมะนี่แหละนะที่จะทำให้ channel ผมเนี่ยก็จะเริ่มมีคนดูขึ้นมาบ้างนะ เริ่มที่ยามานะอากาเนะนะครับ password ก็คือชินซามะไดสกินะครับแปลว่าท่านชินชอบมากเลยนะครับก็คือ ต้องบอกก่อนว่ายามานะอากาเนะเนี่ยคือตัวละครที่ ชื่นชอบชินโดทาคุโตะนะครับก็คือเป็นกัปตันทีมที่เป็นกัปตันทีมของโรงเรียนไลมงภาคโกนะครับก็ ยามานะอากาเนะเป็นผู้จัดการทีมคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูนะแต่ว่ามันแหลกอะมันเน็ตกากด้วยแล้วก็อะไรด้วยนะครับก็เครื่องแหลกอยู่แล้วแล้วก็ดันมาอัดหน้าจอแบบเต็มจอนะครับไม่ได้อัดแค่เกมมันก็จะ แหลกๆหน่อยนี่นะครับยามานะอากาเนะคนนี้นะครับนี่ยามานะอากาเนะนั่นเองโอเคครับ ก็มาครับชินซามะไดสกิเอ่อเอาเป็นว่า พิมพ์ตามผมไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเออผมก็ เออ ผมก็ ค่อนข้างช้าหน่อยนะครับ ในการอ่านนะคืออ่านพอได้นะอาชินซะ มะอ่ามะนะครับ ชินซามะใช่ไหมแล้วก็ไดอิซุกิโอเคครับดะดะก็ต้องเป็นหน้านี้นะครับ กดเปลี่ยนหน้ามากดเนี่ยครับ ตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นที่เมาส์ผมใช่ไหมครับเนี่ยเปลี่ยนหน้ามาดะ อิแล้วก็ซุ แล้วก็กิ โอเคครับชินซามะไดซุกิ อ้าว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นตัว มันเป็นตัวสึแบบ แบบสึอะครับ เอาเอาใหม่นะเอาใหม่ ก็คือมันเป็นแบบนี้แหละครับถูกแล้วแต่คือเกมผมอ่ะผมใส่ไปแล้วไงตอนก่อนเอามา cast ให้ทุกคนดูใน part ก่อนๆอ่ะก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยดู part ก่อนๆที่ผมแบบเอาเอ่อพวกตัวตัวละครพวกนี้มาเล่นแล้วอ่ะก็ กดได้ที่การ์ดมุมขวาบนนะครับเดี๋ยวผมใส่คลิปไว้ไว้ <laughs> เดี๋ยวผมใส่คลิปนั้นไว้ให้นะโอเคมันคือรหัสนี้แหละครับใส่ไปเลยปุ๊บเนี่ยคือมันก็จะขึ้นเลยครับว่ามันได้แล้วแต่ว่าของผมอ่ะคือเคยใส่ไปแล้วไงมันก็จะไม่ปลดล็อกอะไรใหม่นะครับอ่ะก็โอเคครับคนต่อไปก็เซโตมิโดรินะครับถ้าใครอ่านไม่ออกแล้วแบบขี้เกียจเทียบว่าไอ้ตัวหนังสือแบบเนี้ยมาเทียบเป็นไอ้ตัวในเกมเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวไหนโอ้โหมึนไปหมดอะไรเงี้ยก็ตามผมได้เลยนะครับแต่ว่า ก็คือ เอ่อของผมอ่ะ มันแบบมันใส่ไปแล้วอ่ะคือ มันก็จะไม่มีให้ใหม่นะครับอ้าวชันบาระโอตาคุนะครับแปลว่ามิโดรินี่เป็นโอตาคุ <laughs> อะไรสักอย่างไม่รู้นะครับชัน แล้วก็ตัวบะนะครับตัวบะ อ่าบะ แล้วก็ตัวระตัวระอ่ะ แล้วก็โอใช่ไหมโอนี่โอนี่ไหมใช่ครับโอแล้วก็ชะแล้วก็คุนะครับนี่เรียบร้อยนะอ่าแล้วก็จะใส่ไปเรียบร้อยก็จะได้ตัวต่อไปครับคนต่อไปก็เอ่อโซราโนะอาโออิครับคาวายกุเตะซุโยยอ่ะอะไรน่ารักมากสักอย่างนะครับโอเค น่ารักมากเยี่ยมเลยนะโอเคครับคาวาอิอ่ะเริ่มไปเลยนะครับตามผมได้ อ่าคะแล้วก็วะ เออวะอยู่ไหนวะ เอ้ยอยู่ไหนอ่ะอ๋อตัวนี้คะวะ อีมแล้วมีขีดไหมไม่มีนะโอเคคาวาอิคุเตะ อันนี้นะครับคาวาอิคุเตะแล้วก็ซึโยย ซึ โย แล้วก็อินี่นะครับตามนี้เลยอ่าเรียบร้อยต่อไปก็คือ เอ่ออินาบะไทยานนะครับก็ อิเดโย คาไมตาจิ อืมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรก็มาอิ อิเดโยอ่ะเดเดเหรอตัวเดก็ต้องเป็น เอ่อตัวนี้ อิเดโยแล้วทีนี้เนี่ยมันจะต้องสลับไปคาตาคานะด้วยนะครับก็คือตรงนี้นะครับอันนี้คืออักษรพวกฮิรางานะนะอันนี้คือเอ่อสลับไปเป็นพวกตัวที่มีตัวพิเศษแต่อ่ะอักษรคาตาคานะไป เป็นตัวพวกแบบทับศัพท์นะครับ แต่ว่าอันนี้มันใช้ไปเลยเป็นคามาอิทาจิอ่ะมาใส่ไปเลยครับค่ะ มาเอ้าตัวนี้สิมะ แล้วก็อิ แล้วก็ทาจิอ่ะฮะตัวนี้ครับทาจิโอเค เรียบร้อยครับก็จะได้ไปแล้วอินาบะทายานต่อไป มิยาบิโนะเรอิจิครับ Power Spike เนี่ยเห็นไหม Power Spike นะครับเป็นท่าของมันนะในเรื่องอ่ะ Power Spike โอเค ก็ตามนั้นเลยครับคาตากานะเพราะว่าเป็นตัวเอ่อเป็นคำทับศัพท์นะครับก็ใส่โค้ดไปเลยพระ เอ่อวะอ่าพระวะแล้วก็ต้องมีขีดเพื่อลากเสียงยาวนะครับ power แล้วก็ซูปาอิคุนะครับก็สุตัวสุอยู่ไหนตัวสุแล้วก็ตัวพระ power spike นี่พระอิคุเอ้ยเดี๋ยวขาดอะไรไปอ๋อตกใจครับ <laughs> เครื่องหมายตกใจครับมาที่เอ่อ symbol นี้นะครับเป็นพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คิคิโค คิโคนะครับโอเคคิโคตกใจ ใส่เครื่องหมายตกใจไปแล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้เอ่อมิยาบิโนะนั่นเองมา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  โอเคครับก็จะได้มิยาบิโนะนะมิยาบิโนะเรอิจินั่นเอง เอ่อต่อไปก็คือเอ่อซูรุงิยูอิจินั่นเองครับก็คือที่แบบเอามาแล้วจะ mix max กับซูรุงิเคียวสุเกะได้นั่นเองนะครับเป็นพี่ชายของซูรุงินะเป็นตัวละครลับโฮคุโร งาเมะจิรุชิอ่าโฮคุโรงาเมะจิรุชิก็จัดเลยครับโฮโฮอยู่ไหนฮาฮิฟูเฮโฮโฮโฮใช่ไหม โอเคครับโฮต้องตัวนี้นะขวาสุด โฮ คุโรอ่ะคุอ่ะใส่คุไป โรนะครับตามตามนี้เลยนะโฮคุโร เอ่อกาเมะอ่ะกาต้องเป็นตัวนี้นะครับซ้ายสุดของเอ่อ ไอแบบที่มีจุดๆนะครับมีขีดขีด กาเมะโอเคครับเมะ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 เอ่ออันนี้เมะนะครับเมะ แล้วก็จิรุชิอ่ะจิตัวนี้ครับแล้วก็ตัวรุ แล้วก็ชิ นี่แหละครับเรียบร้อยนะก็จะได้ไปเป็นซุรุงิยูอิจินะครับตัวต่อไปซานเอกา เอกาเดเอ่อเงกิโตสึโอเคก็เออิเออิ เอกาโอเคเอกา แล้วก็เด เดก็ต้องตัวนี้ใช่ไหม เอกาเด เอ่อ เกคิโตสึ อ่า เกคิโตสึเกคิ โต แล้วก็ต้องเป็นตัว ซาคุอนสึใช่ไหมเป็นตัวซาคุอนสึใช่ไหมเอ้าไม่มีนี่หว่าไม่มีไม่มีมันเป็นตัวสื่อเลย สำหรับใครที่สงสัยว่าซาคุอนสึมันคืออะไรมันคือตัวอักษรที่เอาไว้ใช้เป็นตัวสะกดนะครับอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่มันเป็นซาคุอนสึก็คือตัวเล็กนี่นะครับ สมมุติแบบคำในภาษาญี่ปุ่นถ้าเอา สมมุติแบบ เช่นอะไรอะ ทัมมุอะไรเงี้ยครับทัมมุมันจะต้องมีตัวสะกดเป็นตัว M ในพยางค์แรกก่อนใช่ไหมแต่ว่ามันไม่มีตัวสะกดอ่ะในญี่ปุ่นอ่ะมันก็ต้องใช้ตัวนี้เอานะครับก็คือเป็นบอกว่าเอาตัว เอ่อตัวสะกดของคำหลังมาเป็นคำหน้านั่นเองนะอ่ะก็แค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรมากก็ มาเลยแล้วก็จะได้หมดแล้วนะครับทั้งหมดเอ่อเจ็ดตัว ก็ไปกันเลยกับในคาราวานเดี๋ยวผมไปให้ดูนะครับว่ามันจะได้ตัวละครอะไรบ้างเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพว่าทำเสร็จแล้วมันจะได้อะไรนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่อยากให้สอนอะไรเพิ่มเนี่ยก็คอมเมนต์กันได้นะครับก็เช่นแบบการปลดล็อก Mixi-max ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะ สอนให้หมดเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ตามในเว็บนี้เลยนะคือในเว็บนี้จะมีบอกหมดเลยนะครับว่าแบบ ใครปลดล็อก Mixi-max ยังไงอะไรเนี่ยครับเห็นไหม how to unlock Mixi-max นะครับก็เช่นมาจะ Mixi-max ชูยังไงอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวผมมาสอนในคลิปต่อไปก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะมาดูกันกันในทีมของเรากันก่อนนะครับก่อนนี้นะครับนี่ อาร์ โอ อี นะครับนี่ อาร์ โอ อี นะนี่ตามชื่อเลยนะ อันนี้ก็อากาเนะ มิโดรินะ อ่ามิยาบิโนะ ยูอิจินะครับแล้วก็อินาบะแล้วก็ซานนะครับนี่ครบแล้วแค่นี้ครับตัวละคร Password Character ครบเรียบร้อยครับใครทำได้หรือไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ที่สำคัญกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะบ๊ายบาย